มาครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมาปั้น ID ใหม่ของพี่นะครับด้วยงบ 3,100 ทองนะครับทุกคนน่าจะสงสัยนะครับว่าทำไมพี่มีแค่ 1,100 เองในบอกว่า 3,000 เดี๋ยวเราไปรับกันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทองจาก Creator นะครับ 1,000 นะ นี่เราก็จะมี 2,100 แล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับในตรงนี้ต่อนะครับอันนี้ก็จะเป็นแพ็คเติบโตนะครับซึ่ง ID นี้ยังไม่เคยเติมเลยนะครับเราก็จะทำการรับหมดเลยนะครับไป800นะครับ ตอนนี้มี 2,900 อ๋อแปลว่าได้ 2,900 นะครับไม่ถึง 3,100 ดิ อ๋อตรงนี้อีกฮะเฮ้ยหรือตรงนี้อีกอันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์เชิญเพื่อนนะครับของบัตรเล็กนะครับหรือว่าอีเวนต์ซอมบี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวกดรับเลย โอเคครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็จะมีทองทั้งหมดนะครับประมาณ 3,200 เลยนะครับเลยมาประมาณ 100 นะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปรับที่พี่เติมก่อนนะครับเดี๋ยวขอรับกัน รอบนี้นะครับพี่ใช้เงินทั้งหมด300ประมาณ300 บาทนะครับในการทำคลิปนี้นะครับรอบนี้นะครับก็จะเป็นการใช้เงินที่น้อยมากๆเลยนะครับก่อนที่เราจะไปสุ่มกันนะครับใครที่สนใจซื้อขาย ID เกมนะครับก็สามารถติดต่อที่แอดมินจิได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นในที่หน้าคลิปเลยนะครับ Redpotion รับเติมเกม บริการเติมเกมเปิดให้บริการทุกวัน และยังมีบริการเติมเกม Bloodstrike และเกมอื่นๆอีกมากมาย เพียงใช้แค่ UID ในการเติม แต่เดี๋ยวก่อน Redpotion ยังมีบริการจำหน่ายบัตรเติมเงินสามารถเติมง่ายๆที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับมาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มจากMP5 นะครับ เราจะกดอย่างละครั้งนะครับทุกคนก็คือ10ครั้ง1รอบนะครับในแต่ละตู้นะ มา ครั้งที่1ฮะ ไปเลยเอาไปเลยเหรอ <laughs> โอ้ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยอะ จะได้อะไรปะครับเนี่ย โอ้ไม่ได้เลยครับอันนี้คือเกลือมากๆมาฮะอันต่อไปนะครับ ต่อไป P90 นะหรือว่าเก็บ P90 ไว้ที่หลังสุดไม่มีลดราคาอันนี้ก็ไม่ลด งั้นอันนี้ก่อนนะครับอันนี้ลดราคานะ ฮึบ มีสีทองด้วยทุกคน ต้องมาแล้วปะ เอาเรื่องปะเนี่ยเดี๋ยวเรามา จัดมินิกันบ้างนะฮะ9ทองปะ9ทองพอนะฮะ อย่างละคลิกนะครับเราจะใช้ตู้ละคลิกนะฮะว่าจะได้อะไรบ้าง โอ้อันนี้เกลือนะครับ ไม่ได้ เดี๋ยวมาลองอันนี้บ้างนะครับ ตอนนี้ทองฟรีไม่หมดเลยนะ เฮ้ย โอ้โหไม่หยุด มาฮะเดี๋ยวเราไปตู้นี้ฮะอันนี้ลด100ฮะ ไปครับ จะออกอีกหรือเปล่าทุกคนแต่ได้แด้นหนึ่งคือคุ้มมากแล้วนะ โอ้อันนี้ไม่มาฮะนี้เกลือเน้นๆเลยครับ ไม่มาว่ะทุกคน เดี๋ยวเราลองตู้ โอ้ตู้นี้ลดไม่ลดราคา P90 ลดอยู่นะครับ อันนี้มีบัตรฟรี10ใบ เอานี้ก่อนแล้วกันนะครับไป ฮึบ เริ่มเข้าเนื้อแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โหฟ้ามาเลยเชียว ไม่มานะครับ ตู้นี้ฮะ ไป โอ้ไม่มา เกลือจะจัดเลยทุกคน ตอนนี้เราเหลือ 2,000 นะครับ 2,000 เราจะใช้ เดี๋ยว P90 ก่อนเลยป่ะ ที่เด็ดของเรานะฮะคือ P90 นะ จัดเลยฮะ ไปฮะ ได้หรือเปล่าฮะ ทีรักมาที อุ้ย ตกใจ อุ้ยโอ้โหโอเคได้2อันทุกคน อันนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับได้2อันเลย นี่ได้โทเค็นมาอันนี้อีก26ชิ้นนะครับ ก็สามารถมาแลกของได้อีกเนาะ เดี๋ยวเราไว้ที่หลังนะครับไป เดี๋ยวเราไปตู้อื่นกันต่อนะครับตู้ต่อไป เอาเป็นตู้นี้จะไม่สุ่มแล้วกันนะครับหรือว่าสุ่มดี เพราะว่ามันไม่มีดีลักอะไม่น่าลุ้นเลย มาครับเดี๋ยวเราลองโนวากันบ้างนะครับ โนวาต้องมาแล้วปะ10ใบปะให้รู้เรื่องหน่อย ไปฮะ ต้องสีทองนะโอ้โหสีฟ้า ไม่ได้นะทุกคนแต่ว่าเรายังเหลืออีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่า เรายังไม่ได้ใช้ทองนะครับตู้นี้ ไปฮะ ลุย โอ้ไม่มาทุกคนเกลือจริงจังอะ โอ้โหหรือว่าเราได้แค่อันเดียวจริงๆเนี่ย แต่ได้มารีซองมาถือว่าคุ้มแล้วนะครับ อันนี้ก็สุ่มไปแล้ว ลองอันนี้บ้างนะครับ ไหนฮะสับไปเรื่อยๆนะทุกคน สับไปเรื่อยๆฮะจนกว่าทองจะหมดเลยอะ เฮ้ย โอ้โหไม่มา เฮ้ยรอบนี้โดนหนักแล้วเริ่มโดนหนักแล้ว อันนี้หมดแล้วหมดแล้ว ลอง P90 อีกสักรอบหนึ่งนะครับขออีกรอบหนึ่ง P90 ถ้าไม่ได้จริงไม่เอาละเพราะว่าหมดเยอะนะครับ แถมรู้สึกว่าจะไม่มีอะไรที่น่าจะได้ด้วย ฮะ โอ้ไม่น่าได้นะครับ ได้ปืนพก โอเค อย่างน้อยได้ปืนพกมานะครับเดี๋ยวเราแลก อันนี้แล้วกันนะครับเอ๊ะหรือว่าแลกนี้ดี เดี๋ยวไม่มีกล่องศพใช้นะครับ โอเคตามนี้ลาก่อน P90 เราไม่มีวาสนาต่อกัน ลอง M4 บ้างนะครับ1รอบไป ไอ้ฮะ1รอบ พึบ มาหรือเปล่ามาหรือเปล่า โอ้โหไม่หยุดไม่หยุดอย่างนี้เรียบร้อยฮะ <laughs> เรียบร้อยฮะเกลือ ตามสเต็ป รับชิ้นส่วนฮะ ชิ้นส่วนเราแรกเป็นทางด้านของ มี30งั้นแลกหมดเลยแล้วกัน เฮ้ยทำไมเลยไปไกลจัง โอเคครับเดี๋ยวเราไปตู้ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทางด้านของไอโนวาอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่มีตู้ที่พี่ต้องการจริงๆอ่ะยกเว้น P90 ตัวเนี้ยก็ต้องการอยู่ น่าจะสุ่มแค่ตู้ P90 นะครับกับโนวาแล้วนะ มาครับ โนวา ไป ต้องมาแล้วฮะจังหวะนี้ โอ้โหไม่มาเลยครับโอ้ เกลือจริงจังมาก โห P90 สักรอบไปฮะ ต้องมาละ P90 โอ้โหไม่มาฮะ เกลือเน้นๆเลยทุกคน เกลือจังวะ อยากได้ P90 อะ สลับกันแล้วกัน เดี๋ยวว่าอีกรอบนึง ไป ท่าก่อนก็ได้ เฮ้ยมาว่ะ เฮ้ย โนวามาครับทุกคน ท่ามาด้วยเปล่าโอ้โหท่าไม่มานะฮะ อุ้ยแต่ได้โนวามาถือว่าสุดแจ่มๆแล้วทุกคน ตอนนี้โอเคเดี๋ยวเราสลับไปทางด้านของ P90 นะ อยากได้ทั้งสอง skin เลยนะฮะ เฮ้ยตื่นเต้นดีอ่ะ
Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?
P90 อุ้ย P90 มาจริง อุ้ย อุ้ย อุ้ยทุกคนอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอันนี้มีของรางวัลเยอะฮะต้องจัดนะอันเนี้ย มีดไป
Are you just gonna take that?
อุ้ยทองฮะ
You fucking fight back.
ซีโร่ อุ้ยซีโร่จริงเฮ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ยอุ้ย ดวงมาดวงมาทุกคนจังหวะนี้ตามด้วย ที่จริงก็อยากได้ โอ้โหเราอยากได้อะไรดีทุกคน โห P90 ก็อยากได้นะแต่ว่าเราได้มาแล้วนะครับเราจะไม่เอาแล้วกันนะ เอาโนวาอีกรอบนึง เฮ้ยเดี๋ยวขอนี้ก่อนอันนี้ยังไม่ได้ อันนี้อาจจะได้ก็ได้นะครับ มา อุ้ย AK ก็อยากได้นะ แต่ Origin ก็อยากได้ Origin แล้วกันนะครับ ไป โอ้ไม่มาฮะอันนี้ออกยากจริงทุกคน ไม่มานะครับไปโนวานะครับหมดละทุกคนอันนี้น่าจะรอบสุดท้ายนะครับเราจะได้หรือเปล่ามาดูกัน คือสีทองก็ยังมีโอกาสลุ้นอีกทั้ง2ชิ้นนะ
You just gonna take that? Or will you fucking fight
5 ไม้จบ โอ้โหปืนมาโอ้โห โอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการนะครับสำหรับกิจกรรมรอบนี้นะว่าพี่ได้อะไรมาบ้าง1เลยฮะโนวาทุกคน skin โนวานี่โอ้โหดูหล่อเท่ขึ้นมาเลยฮะ ID นี้2นะฮะ2 ยินดีนำเสนอมากๆอยู่ไหนอะ P90 นี่ไงไม่มี skin พอดีเลยนี่ฮะ P90 โอ้โห เป็นไงเริ่มมีของละซีโร่ด้วยฮะซีโร่นี่มีซีโร่อีกเป็นไงทุกคนเป็นไง ID นี้ <laughs> เฮ้ยดวงดีจัดว่ะโอเคนะครับก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้รู้สึกว่าพี่ดวงดีมากๆเลยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ